โอเคครับ คลิปต่อไป ajan boy จะสอนการทำผ้าห่มครับ จะเป็นผ้าห่มลักษณะผ้านวมหนาหน่อย โอเคนะฮะเริ่มเลยเราก็จะเปิดด้าน top ก่อนนะครับเราก็เลือก Orthographic ตัวนี้ให้มันตรงที่สุดนะเราเลือก Wireframe เพื่อที่จะใช้แปลนนะฮะนะครับใช้แปลนนี้ผ้าตัวนี้กะจะไม่ให้ทับหมอนฮะให้โดนแค่ที่นอนกับเตียง เอาลงมาคุมที่ปลายเตียงอีกนิดนึงก็ดีกว่าอย่างนี้ครับประมาณนี้นะ จากนั้นเรา modify แล้วก็เลือกตรงนี้นะให้60 แล้วก็ 60 60 เท่ากันนะครับ ความละเอียดของผ้าตรงนี้นี่ความละเอียดของผ้าที่เราใช้ 60 60คูณ60 เรากลับมาที่เฉดใหม่ทีหนึ่งแล้วก็ดึงผ้าขึ้นมา ให้ลอยไว้ก่อนอย่างนี้นะครับ เลือก perspective ได้แบบนี้นะฮะเราก็จะเลือกเดี๋ยวหาก่อน เราจะเลือกเชลฟ์นะครับ เพื่อทำให้ผ้าหนาขึ้นนะครับ พอได้เชลฟ์ปุ๊บเนี่ยเราก็ดูที่ segment ตัวนี้ ตอนนี้เป็น 1 เราแบ่งเป็น 2 เลย มันจะได้ผ้าด้านบนด้านล่างเลยฮะ เป็นคนละชิ้นกัน ผ้านวมจะมี 2 ด้านนะจะทำเป็น 2 ด้าน ตอนนี้แบ่ง shelf segment เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็ให้กลายเป็น convert เป็น editable poly เราจะเลื่อนด้านข้างให้เห็นชัด เพราะว่าเมื่อกี้เป็น2ส่วนคือผ้าด้านบนกับผ้าด้านล่างนะครับ เดี๋ยวจะเลือกทีละด้านอาจารย์อยากให้เลือก Orthographic ก่อนฮะ จากนั้นใช้อุปกรณ์ที่เป็น Polygon นะครับ เลือกเฉพาะส่วนที่เป็นด้านบน มันจะต้องลากให้โดนเฉพาะด้านบน อย่างเงี้ยฮะ เพราะเมื่อกี้เราแบ่งเป็น segment 2ส่วน จากนั้นเราไปใส่ Material Editor งานเมื่อกี้เราเซต Material ไว้แล้วเป็น Mental Ray แล้ว คราวนี้เรามาเลือกใส่ได้เลยนะครับอาจารย์อยากให้ด้านบนเป็นสีขาวดีกว่านะฮะ assign ลงไปเป็นสีขาวนะครับ เราจะสังเกตว่า reflectivity ข้างล่าง 0.0 นะครับ เราไม่ได้ใส่ค่าเพิ่มปรับเป็นสีขาวไว้ assign โอเค จากนั้นเราจะเลื่อนข้างล่าง นะครับ segment ข้างล่างตัวข้างล่างที่แบ่งไว้ ดูอุปกรณ์เดิมนะฮะสังเกตดู แล้วก็มาที่ material นี้จะอยากให้ใส่เป็นสีออกส้มๆหน่อย นะครับจะได้เห็นชัดๆ assign ลงไป แล้วก็ปิดนะ ครับแล้วก็ออกจากตัวที่เป็น Active ตัวนี้ กลับมาที่ Perspective ใหม่ นะครับตอนนี้จะได้ผ้าสองด้านด้านบนเป็นสีขาวด้านล่างเป็นสีส้ม โอเค อันดับต่อไปเราจะใส่โค้ดเลยฮะ นะครับใส่โค้ด เราจะใส่ gravity ตอนนี้ ปรับให้เป็น 0.0 ก่อน นะครับ แล้วก็เลือก Object Property ฮะ เหมือนเดิมเลยกับเหมือนตอนทำหมอน เจ้าตัว plan ก็คือตัวผ้าห่มเนี่ยจะเป็นโค้ดนะครับ เป็นโค้ดแล้วก็เลือกโค้ดที่เป็นซาติน นะฮะเป็นซาตินแบบนี้ จริงๆเลือกอะไรก็ได้อยากจะเลือกแต่ว่าซาตินเป็นผ้า นะครับ pressure แรงอ้วนมันสัก 5.0 ก่อน นะครับแล้วโอเค นะครับแล้วเราจะลอง simulate local ดู อ้วนไปป่ะเนาะ เดี๋ยวอีกทีหนึ่ง ซาตินนะครับ แล้วปรับ pressure อีกทีหนึ่งเมื่อกี้5เยอะไป สัก 0.1 ก่อนนะครับโอเค reset state น่าจะพออันนี้นิสิตหยุดแป๊บหนึ่งก่อนนะฮะก็คือตัวที่ เมื่อกี้ตอนที่เราทำอ้วนไปเรากลับไป reset state มาเห็นกลับมาหน้าที่ตำแหน่งเดิมใหม่ก่อนที่เราจะ simulate นะครับเพราะมันเสียฮะ คราวนี้พอเราใส่ 0.1 อะไรไปแล้วเมื่อกี้เนี้ยเราก็กลับมาที่ simulate local ได้ใหม่ คราวนี้พอกดปุ๊บเดี๋ยวจะคลิกเลยนะฮะคลิกปุ๊บเนี่ยมันจะอ้วนพออ้วนพอแล้วปุ๊บเราก็หยุด เลยครับกด simulate หยุดได้เพื่อให้ผ้าของเราอ้วนเท่าที่เราต้องการหนาเท่าที่ต้องการ ถ้าเราปล่อยไปมันจะบวมไปเรื่อยๆนะครับโอเค จากนั้นเราก็มา convert edit table poly ในขั้นตอนที่ผ่านมาเมื่อกี้คือการทำผ้าให้มันอ้วนขึ้นมาก่อน นะครับผ้ามีสองหน้าแล้วก็อ้วนขึ้นมาตามที่เราต้องการ หนาขึ้นมาตามที่เราต้องการ โอเคครับคราวนี้เราจะ ทำอย่างอื่นกัน อาจารย์จะใช้ตัวที่เป็น FD 4 คูณ 4 คูณ 4 ตัวนี้นะครับเพื่อจะพับผ้าก่อน นะครับถ้าผ้าลงเฉยๆบางทีมันก็ไม่สวยนะเราพับผ้าก่อนเราเลือกตัวนี้ นะครับแล้วก็เลือก Control Point นะฮะ เลือกจุดที่เราต้องการนะครับ เราก็ move ดึงยกขึ้นมาก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องบิดดูหลาย ๆ ด้าน มันจะไม่รู้จะมากไปหรือเปล่า ถ้ามากไปผ้ามันจะตกเตียงนะครับ แล้วก็กดลงให้เหมือนพับผ้าต้องบิดดูหลายๆด้าน จริง ๆ อยากให้ฝั่งนู้นด้วยนิดนึง แต่มันจะตกเตียงว่าไม่รู้ เดี๋ยวต้องดูก่อนจะเหมือนพับผ้ามันจะยากยากหน่อย เอามุมเดียวแล้วกัน มุมเดียว มุมเดียวจะง่ายกว่าผมทีนี้เราจะสังเกตว่าตอนที่เราพับเข้ามาเนี่ย ผ้ามันจะปิ้น เห็นไหมฮะ ไอ้สีส้มที่เป็นด้านล่างอ่ะ มันทับมาด้านหน้าแทน มาสลับผ้ากัน เพราะฉะนั้นสิต้องเลือกจุด มันมี2จุด จุดของสีส้มนะครับ จุดของสีขาวอย่างเงี้ย แล้วก็ดึงให้มันออกมาในตำแหน่งของมันนะ คือผ้ามันจะต้องอยู่ในผืนของมันเนี่ย ตอนที่เราพับมาผ้ามันปลิ้นออกมา คือสีส้มดันมาอยู่ด้านหน้าเนี่ย นิสิตก็ต้องจับจุดแล้วดึงกลับมาให้อยู่สภาพเดิมแบบนี้นะครับ สภาพที่ส้มอยู่กับส้มขาวอยู่กับขาวนะครับ ด้านนอกด้านใน ดึงขยับปรับจุดอันนี้สมมติเอาแบบนี้ละนะครับ เอาแบบนี้ แล้วก็เสร็จแล้วก็ convert editable poly เหมือนเดิมครับ ผ้าตัวนี้ก็พร้อมนะฮะ พร้อมจะลงมา เรามาที่ modify กันใหม่นะครับ จากนั้นเราจะเลือกโค้ดแล้วเราก็จะปรับ gravity เนี่ยกลับมาที่ลบ980 เหมือนเดิม ลบ980 นะฮะ คือให้มันลงมา เปิด Object Property ครับ Add เข้ามา ตอนนี้มีแผ่นคือมีผ้าแล้ว ต้อง add ที่เข้ามา เราจะ add 2 อันคือที่นอนอันนึงกับเตียงอันนึง เพราะว่าผ้ามันต้องลงมาโดนทั้ง2วัตถุ ผ้าลงมาโดนวัตถุไหนบ้างนี่ต้องเลือกนะฮะ แล้วก็กด add นะครับ แล้วเช็คให้ดี Base ต้องเป็น collision object นะครับ base 2 ก็ต้องเป็น collision object plan ต้องplan 001 คือผ้าห่มต้องเป็นโค้ดนะฮะ โค้ดเป็นซาตินนะครับ pressure คือแรงกดสักเท่าไหร่ดี 0.3 เดี๋ยวลองดูก่อน แล้วโอเค จากนั้นเราจะ simulate local ฮะ ปึ๊บ ช่วงที่มันหล่น มันจะมีช่วงการทับกันของผ้านะครับ ปึ๊บ เห็นไหมผ้ากำลังจะงอ ผ้ากำลังจะงอ นี่สิต้องหยุดนะฮะ เพราะช่วงที่มุมที่มันทับเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไม่หยุดนะครับ ผ้ามันจะทะลุทะลวงหลุดเข้าไปข้างใน เราจะหยุดเพื่อที่จะไปปรับไปกดตัวนี้ครับ กด Self Correction นะ Collision ไม่ใช่ Correction Self Collision ตัวนี้นะครับ อย่าไปปรับเลขอะไรตรงนั้นมากนะฮะ คือหยุดผ้าก่อนตอนที่ผ้ามันจะม้วนตัวนะครับ จากนั้นไปกด Self Collision ตัวนี้ จากนั้นค่อย Simulate Locate ต่อฮะ คือผ้ามันจะทับกันอย่างสวยงามพอดี ไม่มุดหายกัน ผ้าด้านขาวกับด้านสีส้มนะครับ มันก็จะค่อยๆคลาย ค่อยๆดีดกันไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ ตอนนี้จะไม่ มันต้องรอหน่อยใช้เวลานิดนึงนี่จะซูมให้ดูมันจะทับแบบไหน อันนี้ผ้าเราอาจจะยาวไป ยาวมาปลายเตียงเกินไป แล้วก็พับแรงไปมันก็เลยเลื่อนมาขนาดนี้ แต่มันก็ดูสวยดีฮะ เดี๋ยวค่อยขยับหมอนอะไรเข้าช่วย ก็ต้องรอ simulate เสร็จเองเนาะ รอนิดนึงถ้าเป็นอย่างนี้ก็ได้ จริงๆหลังจากนี้นิสิตอาจใช้ Soft Selection ช่วยดึง หรือว่าใช้ Turbo Smooth ช่วยได้นะครับ ใช้ Turbo Smooth ช่วยได้ แล้วก็ใส่ Noise นะฮะ ลองเดี๋ยวเราจะลองใส่ Turbo Smooth กับ Noise ดูนะครับ ตอนนี้แต่ว่าก่อนจะไป Turbo Smooth ต้อง Convert นะครับ เป็น Editable Poly ก่อนนะฮะ เพื่อใส่ Turbo Smooth ก่อนสักทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่ Noise สักหน่อยหนึ่งให้ผ้ามันดูมีมิติมีชีวิตขึ้นนิดนึงนะครับ เราอาจจะปรับที่ข้างบนนะตรงแกน Z เนี่ยเพิ่มเป็น1นะครับ แล้วปรับสเกลดูให้ผ้ามันมีคลื่นมีอะไรสักนิดนึงเพื่อโอ้อันนี้ก็เยอะไปนะ <laughs> สำลีค่อยๆปรับลงอีกหน่อยช่วยๆกันนะครับ แล้วก็เราสามารถใส่ Soft Selection ดึงได้ครับ ดึงให้มันดูมีมิติของผ้าย่นๆขึ้นอีกหน่อยก็ยังได้นะฮะเรา Edit Poly ใช้ Edit Poly นะครับ จากนั้นเราเปิดเป็น Soft Selection Use Soft Selection ครับ แล้วลองดึง ก็จะดึงช่วงกลางๆให้โผล่ขึ้นมานิดนึงช่วงนี้ ช่วงใต้ผ้าห่ม เดี๋ยวกดผ้าห่มลงก่อนเดี๋ยวผ้าห่มยังไม่นี่เดี๋ยว แป๊บนึงขออนุญาตเลือกผ้าห่ม กดลงสักหน่อยก่อนมันโดเดไป กดลงให้มันเข้ามาสัมผัส ขยายอีกสักนิดนึงดีกว่า นะครับนิสิตสามารถเลือกขยาย นะจุดต่างๆที่ต้องการได้ เดี๋ยวจะจับเฉพาะจมูกตรงนี้ให้มันลงไปค่อยๆลงมาแล้วเดี๋ยวจะลดปริมาณ ลดได้แล้ว เราสามารถจับขยับในส่วนอื่นที่เราต้องการ เพื่อดึง ได้ดึงขึ้นอย่างเงี้ยดึงขึ้นหน่อยให้มีมิติของผ้าห่ม มันจะไม่ลาบจนเกินไป ดึง นะครับเพื่อจะทำให้รู้สึกมันมีความนูนความโค้ง มากขึ้น เดี๋ยวเราออกจาก Soft Selection ดูแล้วจะเป็นไง นะครับนี่ก็เป็นการทำผ้านวม นะฮะ อาจจะตกไปสักนิดนึงผ้ามันยาวไป จริงถ้าขวางแล้วก็ไม่ยาวมาที่ปลายเท้ามากก็จะไม่หล่นมาขนาดนี้ นะครับ เดี๋ยวจะหมุนข้างๆหมุนให้ดูรอบๆมาแล้วก็หมุน นะดูฝั่งนู้นอีกสักหน่อยนะครับเดี๋ยวดูหมุนนิดนึง โอเคนะครับนี่คือทำผ้านิสิตลองทำดูนะครับลองทำดูโอเคครับสวัสดีครับ